สวัสดีค่ะ มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสาม ลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านประเทศเมียนมา ลาว และเวียดนามตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะคะ ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะ ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะ อันหนึ่งพายุฮีโกสล่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศเมียนมา ลาว และเวียดนามตอนบน จะเคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ และภาคอีสานตอนบนนะคะ ในช่วงระหว่างเย็นวันนี้ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกสาม ส่วนสำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ เนื่องจากว่าขณะนี้ประเทศไทยของเรานะคะ ยังมีฝนตกต่อเนื่อง ดังนั้นการเกิดหรือการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันไม่มีหรืออาจมีน้อยนะคะ และต่อไปนะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปดูพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยของแต่ละภูมิภาคนะคะ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ ไปจนถึง หกนาฬิกาในวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคอีสาน เมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคกลางนะคะ เมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท และนครสวรรค์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ สามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคตะวันออก เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสาม ที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยา ทางเราคนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับท่านไหนนะคะ ติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ